ชนปากช่อง รับจัดงานบันเทิงทุกรูปแบบ พร้อมศิลปินดังทั่วฟ้าเมืองไทย ดารา ตลก นักร้องลูกทุ่ง รวมถึงโต๊ะจีน โต๊ะไทย สนใจจัดงานติดต่อ ศูนย์ แปด หก เจ็ด สอง เจ็ด หก สี่ สอง ศูนย์ งบไม่บาน กระเป๋าไม่ขาด ต้องชนปากช่องเท่านั้น
เติมละนิพนธ์ ให้สาธุชน โปรดพึงฟังและจง ดำริ ช่วยตรีตรองบางนี่เป็นหนทาง ตากเตือนตนหลวงพุทธกาล น้อยสองพันห้า ร้อย กว่าหมื่นปี บรรดาฝูงสัตว์ จะลงมาเกิดมาถือกำเนิดเกิดในครันภายแสนยากนัก ยากนักยากนา ละฝูงสัตว์ ที่มาละจากที่ต่างกัน บางพวกก็มาละเสียจากเมืองมนุษย์บางพวกก็จุด ติจาก สวรรค์ บางพวกก็มาละเสียจากป่า หิมพานต์เออบางพวกนั้น มาจากเมืองพรหม บางพวกก็มา เสียจากเมืองนรกลาที่ได้ ไปตก ในอาเวจม พอสิ้นนี้กลางนิวัฏ สกลมมาจึงถืออุดม คติมา นำดวง วิญญาณ ของเรา เกิด มา
ดีนะพระนาค จะเป็นกรรมดีหรือว่ากรรมชั่ว ก็แล้วแต่ตัวของตัวนั้นทำกรรมมาก่อน เข้ามาสิงสู่อยู่ในอุท พระเนจรร่อนเร่มา จะเข้าทางหูหรือว่าเข้าทางปาก พูดไปแสนยากนะผู้ฟังจ๋า ในบาลีที่มีมา ฝูงสัตว์นั้นหนาจะเข้าทางคัน คำว่าขานะนั้นแปลว่าจมูก คือข้อนี้ถูกมีหลักฐาน หายใจเข้าออกนั้นบอกถึงอาการ นำเอาดวงวิญญาณของคนเรานั้นถือกำเนิดเกิดมา พ่อนาคเอ้ยโบราณท่านว่า ก่อนที่ดวงวิญญาณที่จะถือกำเนิดเกิดในครรภ์ของแม่ เขาว่ามาเจ็ดสีเจ็ดแสงตรึงดังผีพุ่งใต้ ลงมาจากฟากฟ้า รอยระริ้วแล้วปลิวระร่องจะเข้าท้องของมารดา โบราณว่าแม่นั้นได้ฝันไป ในฝันของแม่นั้นฝันว่าได้ทำมรงโรงงามฝันได้เห็นสร้อยพลอยอาราม ว่าฝันได้เห็นพระองค์งาม วันพรุ่งนี้แล้วความฝันที่เป็นจริงของแม่ก็คือจะได้เห็นพระองค์งาม ที่เดินออกจากอุโบสถ ให้แม่ได้วางรองเท้าให้เจ้าใส่ ให้แม่ได้ใส่บาตรให้ย่ามกับเจ้าเมื่อเจ้าเดินออกจากอุโบสถ วันพรุ่งนี้แล้วความฝันของแม่ที่จะได้เห็นพระองค์งามที่เดินออกจากอุโบสถนั้น
ที่มา นั่งฟัง โปรดช่วยตรองตรี ดนตรีบ้าง ให้หันมาฟัง ทางนี้ นี่หมอนั่งฟังอยู่เป็นนาน ให้แสนสงสารแม่พ่อนาค ยิ่งปวดหนัก ปวด หนัก พอมีคนทักยิ่งปวดที ถ้าคืนไม่รอ รู้ไหม ตลอด ประเดี๋ยวจะขอ รำคัญ ปวดตั้งแต่เช้า ยิ่งปวดกระชั้น ปวดมาทั้งวัน ทั้งวี หมอขอรถยนต์อย่าส่งมา สักคัน หมอขอรถยนต์อย่าส่งมา สักคันช่วยส่งโรงพยาบาล ให้ที
ย่าจ๋า ย่าสมปางนี่อยู่ไหนเนาะ เออช่วยหารถให้สักคันเถอะ เออจะได้เอาแม่ปลานีนั้นไปส่งโรงพยาบาล เออเดี๋ยวนี้มันสมัยใหม่แล้ว เออ ย่าสมบางก็อยากได้หลาน แกก็หารถมาให้แล้วพี่น้องเอ้ย แกเอารถใหม่ป้ายแดงเลยนะน่ะถอยมา เพื่อมารับแม่ปลานีนั้นไปส่งโรงหมอโรงพยาบาล เออ เอาหมอได้รถแล้วไม่ใช่เหรอ
ได้แล้วค่ะ
เอาแม่สมบางหารถให้แล้วหนึ่งคันเอาไปได้แล้วหมอได้รถแล้วก็เดี๋ยวแม่ปลานีนั้นจะเป็นอันตรายแกเจ็บตั้งแต่เช้านั่นแหละ
พี่น้องที่นี่แสนดีล้น เอ่ยปากทุกคน ก็ให้ ไม่ว่าจะขอ อะไร เป็นต้องได้ ทุกที หมอขออยู่จาน รถยนต์ พอท่านให้รถเตรียมเอา มารับ พอท่านให้รถเตรียมเอา มารับแม่ดูสิคนขับไม่เห็นมี
เอ อย่าสมบางนี่แก โอ้ยหามาแต่รถ แต่ไม่ได้บอกคนขับมาเลย เออรถมาก็ไม่มีคนขับอีกพี่น้องเลยเอาย่าก็ให้มาแต่รถมาคนขับก็ไม่หามาให้เออแม้ได้รถมาก็ยังไม่มีคนขับ เอาหมอนี่เขาหาคนขับมาให้แล้วเนี่ยเมื่อไรจะถึงโรงพยาบาลกันสักทีนะเนี่ยเออ เออ เอาเอาไปหมอ เออวันนี้ปฏิรูปซะด้วย
แสนดีใจ เมื่อได้คนขับ รีบนำไปรับแม่พ่อนา
เออ เราขึ้นรถนั่งเดินทางไม่รังรอนี่มาถึงบ้านคุณหมอ จึงบอกเรา ให้เข้าใจ เออนี่คุณหมอ คุณหมอจัง ผมไม่ได้พูดมุกสางหลอกนะคุณยายนี่แม่ของนาคเจ็บท้องร้องไห้บน นี่แม่ปราณีเจ็บท้องร้องไห้บน ก็ไม่ได้หมอตำแยมา เออ เออก็คลอดกันแบบโบราณโบราณนั่นแหละ เออถ้าเป็น ถ้าคลอดสมัย ถ้าคลอดสมัยใหม่นี่ยายเอ้ยมันหลายตังค์นะนะไหนจะค่าเตียงค่าหมอค่ายาผ่าตัดอีกโอ้ยมากอีปาถะ ก็เลยเอามาคลอดแบบโบราณโบราณเอามาบ้านนี่แหละ ก็ไปตามมาหมอนุจรีที่สำนักงานดารุไก่ถนนนิคมซอยแปดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ก็งาม งามก็ดีเสีย ประเสริฐ ใคร ก็เกิดเอานาคพัน จึงบังเกิดเป็นกองลมกำมัชวาดพัดอยู่โรงนั้น เอ่ยหันเอาศีรษะขนาดนั้นลงเบื้องต่ำกระมัง แม่หมอตำแย แค่ยังวิตก ยังไม่ได้ยก ครูบา
เออหมอเอ้ย ตัดสายสะเดอเนี่ยเขามีครูด้วยเหรอ
ต้องมีครูด้วยค่ะ
โอ้มีครูด้วยยายค่าครูเท่าไหร่ล่ะ
ค่าครูหกสลึงค่ะ
โอ้หกสลึง เออนี่แม่ปลานีก็ให้มายี่สิบบาทเนี่ย ค่าครูหกสลึงนี่จะทอนแม่แค่เท่าไหร่เนี่ย
สิบแปดบาทห้าสิบค่ะ
โอ้สิบแปดบาทห้าสิบ มีไหมนั่นน่ะ
ไม่มีค่ะ
มีตังทอนแม่ก็ไหม
วันนี้ไม่มีตังค์มาทอน
โอ้ไม่มีตังทอนพี่น้องเอ้ยติดไว้ก่อนนะเอาไว้งานหน้าจะมาทอนให้ เอาตัดตัดหมอ
พอตัดสายรก เรียบร้อย แล้วอุ้มหนูน้อยลงมา น้ำอุ่นสะอาดเอี่ยมสมาง ก็ได้มาวางคอยท่า แม่หมอเอามือ จะเข้าไปถู นี่เอ๊ะสบู่ยังไม่มี
เออ เขาไม่ค่าเขาซื้อสบู่ด้วยเหรอลูก โอ้ เอาสบู่อะไรหมอ
สบู่เด็กแคร์
โอ้สบู่เด็กแคร์ เออ เอาป้าข้างหลังเนี่ยซื้อเปรย์ให้หน่อยเป็นไร เออ แล้วสายจะไปเอาไหนเรามีเปรย์แล้วจะ ได้แต่คลางแก้วคนเดียวนอน มี นอน อย่ามัว วอนหน้าโจนอนหลับ คลาย เจ้าวานคิดกังวลแม่รักหน้ามนไม่ยอมเสื่อมคลาย ได้แอบอุ่นกลายสัญญาไม่นายไม่ ห่างไกลเลย นอนเสียเถิดนะ นอนเลย นักจะอ่อน อย่ากวนพ่อพรุ่งนี้เพล วานที่จะมา แขวน ไว้ ตัวก็ตัวเขากันโอ้จอมขวัญ นี่ก็ไป ยายอย่าก็อะไร ก็พี่ขวัญใจ เจ้า จะได้